ที่ชายหาดบางเสร่ค่ะ เดินไปเดินมาก็อยากกินอะไรแซบๆ เดินมาร้านนี้เลยค่ะ ร้านน้องเต้ส้มตำนะคะ มาดูว่าวันนี้เราสั่งอะไร เราสั่งลาบเนื้อค่ะ นี่เห็นไหมคะแม่ค้ากำลังเตรียม ตอนนี้เนื้อสับแล้วนะคะ นี่ในหม้อ เห็นไหมคะ สับแล้วเรียบร้อย ฝั่งโน้นก็กำลังปรุงค่ะ ใส่เครื่องต่างๆ เนี่ย ทำแล้ว <laughs> ลาบค่ะ อันนี้ลาบเนื้อนะคะ
เป็นลาบเนื้อสุก
นะคะ หลากหลายเมนูนะคะ แต่วันนี้ทำลาบสุก เห็นไหมคะ ในหม้อเขาใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะพริกป่นข้าวคั่ว น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า นี่ค่ะ หอมใส่ลงไป
หม้อนี้อยู่ที่ราคา60 บาทค่ะ
หม้อนี้60 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ลาบหม้อนี้นะคะ ในหม้อนี้ค่ะ โอ้โหได้เยอะค่ะ60 บาทนะคะ โอ้โหน่าทานมากหอม หอมเลยค่ะ ไม่ต้องชิมนะคะ แม่ค้าบอกไม่ต้องชิมปรุงรสได้มาตรฐาน
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวจ้ะ
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่หวาน <laughs> นี่นะคะ โอ้ยดูน่าทาน นี่ค่ะ60 บาทนะคะ ได้เยอะด้วย60 บาทได้เยอะมากเลย เรียบร้อยนะคะนี่ใส่ถุงค่ะ มานะคะ ถ้าใครมาเที่ยวชายหาดบางเสร่แวะมาร้านนี่ค่ะ ร้านน้องเต้ส้มตำเห็นไหมคะเขามีตำเยอะแยะเลยค่ะตำกล้วยตำปูม้าตำกุ้งสดตำปลาตำหอยดอง โอ้ยมีสารพัดตำเลยค่ะ แล้วก็ มีเหลากุ้ง โอ้เหลากุ้งสดเหลารวม มีลาบหมูลาบเนื้อตับหวานกุ้งพล่าโอ้ยำหมูยอ เยอะเลยค่ะ ไก่ย่างข้าวเหนียว ขนมจีน นี่เห็นไหมคะ นี่ซุปหน่อไม้ก็มี ซุปหน่อไม้ก็มี ซุปหน่อไม้ คอหมูย่าง ไก่ย่าง เห็นไหมคะ ย่างร้อนๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็มีนะคะ มาค่ะมาค่ะ มาเที่ยวชายหาดบางเสร่แล้วก็มากิน ตำหรือยำหรืออะไรแซ่บๆร้านนี้ค่ะ ร้านน้องเต้ส้มตำนะคะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงถนนเลียบชายหาดบางเสร่ค่ะ นี่เห็นไหมคะช่วงนี้เขาจัดเตรียมงานลอยกระทง ปิดถนนฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้เป็นทะเล นี่ค่ะ ก่อนจะถึงเรือต่อ223นี่ค่ะ อยู่ ฝั่งสวนสาธารณะบางเสร่นี่นะคะ ร้านนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านน้องเต้ส้มตำที่ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ